มากับใคร
มากับรถบัส
โอ้โห
แล้วคืนนี้ก็กลับกับพ่อโจ
โอ้เหรอ ไม่กลับ
ไปวงสองพรุ่งนี้
ไม่กลับกับพ่อเหรอ
เอากลับกับพ่อก็ได้
พ่อไปแต่เช้าพรุ่งนี้เต้ยลาเสร็จ
กลับกับพ่อก็ได้
บอกพ่อโจกับพ่อการก็ได้
โอเคครับ
พ่อก็ไปวงสองสวัสดีพี่ตัดเป็นไงมั่ง เรียบร้อยแล้วบ่
ร้อยแล้วครับ
กำลังใจ
เอาส่ง
ของพ่อขึ้นบ้านใหม่แล้วก็มาเลยเมื่อวาน
โอเคโอเค
ขอบคุณพ่อกานต์ชัยมากๆครับ
จ้า
ที่ช่วยงานลูก กลับมาทำงานปกติแล้วครับ
เพิ่งมาฮอดบ่รถบัสอ่ะ
แม่นครับเพิ่งมาถึงเลยครับพ่อ
เอา
นี้ครับ ว่า ที่มันบอกว่าแทนร่างกายนอกกลางนี่ครับนี่ที่แรก หาโรงพยาบาลโรงเรียนทั้งใดนะครับโรงเรียนกับมีท่านไปนะครับบ้าน
พ่อหันหนาวขึ้นแต่แล้วก็มีบ่
ครับผมฮานา
นกกลางนะครับ ท่านเคยมากับไปว่ามันใจแน่นะครับ หรือจอดที่ศูนย์กลางบ้านมันก็จอดได้หลายท่านอยู่ครับ มันจอด ได้หลายอยู่ ถ้ามันเต็มแล้วมันก็ไปจอดที่โรงเรียนนะครับเด้อ ขอ ท่านพ่อเพิ่นนะครับท่านอนุญาต โรงเรียนจอดรถได้นะครับ
อุ้ย โอ้ย โอ้ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เกือบขาด
เกือบ เอา
เกือบเลยครับพี่น้อง
แค่จะได้บัตรนี่
ดูดิ
โอ้
เอาไม่เกือบ
เกือบหลุดแล้ว เกือบหลุดแล้ว ถ้าเกือบแตะ โอ้มีสำรองมาน่ะ
นี่ทำรอดีกว่า
โอ้สุดยอดมากเลย
เมื่อเช้า
พี่เบนซ์ล่ะ
เย็นปีห้องน้ำ
โอ้ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ป๊าดมันน่ะ
คู่นี้ของแดนเซอร์มั้งเมื่อเช้าไปเจออยู่
ฮะ
ต
โดม่พี่ก็เดี๋ยวมาซ่อม
อมาก็มีหลวงพ่อ
เอา
เท
ป๊าดครับพี่น้องครับ สวัสดีแบบไทยๆหน่อยเร็ว
วกิจ นะครับเทวกิจ สังวงนะครับมาบริจาค100 บาทนะครับ
สวัสดีค่ะ รายงานสดจากพวงมณีเพชรบ้านแพงนะคะวันนี้อยู่ที่อำเภอสีชมพูนะคะ
ให้เจ้าเป็นเด็กนุ่มน้อยบ่รู้เรียง
พี่น้องหลายหลายหนังเต็มสาดอยู่
พี่น้องเตี๋ย
เดียงสามีศรัทธามาทำทานช่วยงานวัน
ไปไป
พี่ได้ปะ
นี้ ขอความดีที่ทำไปเป็นปัจจัยหนุนคำน้ำ
เบียร์มันว่าเขาเนาะ
ผมเป็นหยังเอาได้อยู่ได้อยู่
สู้อยู่ช่วยยามเจ็บได้ป่วย
ได้ได้
ได้ปะถือไป
ให้อ้วนจำมั่ม
เอาถือไปข้าวเดียว
งามลำความเพียร
หมอไปเปลี่ยนขึ้นมาสิ
คุณจงเป็นที่ บำรุงสุข หัวใจมันดาฮักหอมหอมส้มย่ำมันดาหัวยุ่มตุ่มม่านในหัวใจ
โอ้ โอ้
ให้ตัวเลี้ยง
มาเร็วมา
โอ้
ง่ายๆอย่าเป็น
เร็วมาเร็ว
หมาแลน
ทั้งโห
หมาแลนมาสั่น
ให้ตัว
เตือนแล้วก็อะไรบอกยาก
วงกันปักแพงยากกระดอนกระเดินแข้งโยคุมโล
บอกยาวเกือบเอาชีวิตบ่รอด
ก็เปียกเราโลโก้เขา
ทั้งโตแขนตาย
ฮะ
เห็นน้ำบ่
ห่างไกลอย่ามาไกล
เนี่ย
เอาไป
โลโก้เขาแบบเปียก
เจริญเจริญไว้ไปนานมีวาสนาพ่อได้อาศัยเพิงบุญที่หอดทรงถึง
เขาเป็นผู้ชายเดี๋ยวขอมาเขาเป็นผู้ชาย พอได้บ่
ยิ่งคอย
ได้บ่
ได้
สู้คอยคำจังคำคอยได้
ไปเลย
มาไปแล้วเขาถ่ายรูปมามาไป
สมพรเด้อลูกเด้อใจมาก
ไป
พ่อแม่ได้อาศัยเพิงให้เรียนหนังสือเก่ง
คนหลายหลาย
คนไหนจะพอ
ๆเป็นผู้ฉลาด
นะ 1 2 3
มาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเจอ
PR เรามาถึงแล้วนะครับ
มาหอดแล้วมาหอดแล้ว
มาแล้วค่ะมาหอสถานที่จัดงานแล้วนะคะรายงานสดจากพวงมณีเพชรบ้านแพงค่ะ
จากไหนจากไหนจากที่ไหน
จากไอ้ ประเทศที่ไหนจากไหน
อยู่ใสอยู่ใส
เอากับอายุใส่เนี่ยจากใส่มานะ
เอากระจากใสกระจาก
อยู่ อำเภอสีชมพูค่ะ
เออ
ขอนแก่นค่ะพี่น้องค่ะ
วัดหยังวัดหยังวัดหยัง
วันอาจารย์
วันนี้มางานฟรีค่ะงานฟรีนะคะ
งานฟรีขายแค่ดอกไม้
สวัสดีค่ะ
ขายดอกไม้สิพ่อ
ครับครับวันละ20 บาท
20 บาท
งานทำงานฟรีนั่นละ
จะเพิ่มค่ะจะเพิ่มจะขาย
ซัมฟี่อะไรซัมฟี่อะไรไปไป
ฟรีละเอาขายแต่ดอกไม้คนละ20 บาท
โอ้ยฟ้าด
ฟรีดอกไม้ครับฟรีดอกไม้20 บาท
พี่น้องเกือบเพิ่งหายเกือบไปว่ารอดรู้เขาภูขาวขาดอีกแล้ว
ขายอีกแล้วอันนี้ครูไหม
เออ กูไม่มือซ่อนไป
ไป ลอยของแดนเซอร์มาไหม
ยางไปพ่อ แดนเซอร์ไม่ได้รักดิเขาเอาถิ่มแล้วจะ
เออ
เออ
มารักของแดนเซอร์เด้อ
เอายางพี่น้อง FC ถาหลายหลาย
เอาไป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 
เอาไปซื้อหัวจากเขาไม่เตี๋ยวพ่อ
โอ้ยโหแล้วเนาะ
เออ
เอามา
เอาไปถามเตี๋ยว
ถาม
ถามเลย
ยังเร็ว
อุ้ย ต้องแต่งตัวเป็นท่านขุนแหมนี่
ยัง
เออต้อง
เอากับเจ้ายางแล้วไม่เปลี่ยนขายางๆน่ะ
เออ ต้องแต่งตัวเป็นท่านขุนท่านหยังไป
แมนแมนต้องการขุนแล้ว
น้ำกันมันจังสิมี
พี่น้องขามาเด้อค่ะ มานะคะวันนี้ชม ไม่ฟรีค่ะบาท20 บาทบัตรดอกไม้ซื้อดอกไม้
ซัมฟี่อะไรปัดดอกไม้20 บาทครับพี่น้องปัดดอกไม้20 บาท
บัตรดอกไม้20 บาทค่ะพี่น้องค่ะ
เออ
อำเภอสีชมพู
ป๊าด ตื่นอีหลีเด้อวงหนึ่งน่ะ
ตื่นแล้วตื่น
เป็นอย่างตื่นเขาก็ห้ามกัน
ไปเบิ่งดูเบิ่งพี่น้องมาไปเบิ่งดู
พี่น้องมาหลายมาเนาะพี่น้องมาท้องเนี่ย
รถตามแอลได้น่ะ
พี่น้องค่ะ หา
พูดน่ะ
เอา
ไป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 
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ
ไป
ไปเอาสากขึ้นหลายเลย
พูดน่ะว้า
สวัสดีค่ะ
พูดพูดพูดไปพูดพูดพูด
ทางไหนทางนี้บ่ พี่น้องมาค่ะ
ไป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 
พูดน่ะโคตรเต็มอยู่พูดน่ะ
บอกอีกเลย
อ่า
เรื่องไปคือทางไหนครับ
คนมาหลายแล้ว
เรื่องไปป้องไหน
ถามพ่อเพิ่นเบิ่งน่ะ
ขอบคุณ FC มากๆนะคะ สวัสดีค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
สวยบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่
ไปย่างยักไป
พี่น้องหลายบอสมาเบิ่งพี่น้องหลายมาก
เราเป็นน้องยายบัตรยายบัตรเป็นลูก
โอ้ยฮ้อน ฮ้อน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 
กินข้าวกินน้ำไป
คือบ่ถามข้อยแหน่
ข้อยก็บ่ทันได้กินคือกันยายไล่
ถ้ากินต้มปลาก็ซื้อปลาพ่อใหญ่แหลม300
กินน้ำแน่เด้อ
บ่ล่ะเนาะ
โอ้ยกินน้ำแน่ ขอหัวก็ได้
หัวบ่อยู่ ผัวไปไสล่ะผัวไปไส
พูดแล้วไป
บ่พู้นแหม
ว่ากันแล้วว่านะถามเบิ่งถามเบิ่ง
บ่ถามเดะบ่ถามบ่เราบ่ตอกย้ำคนหั้นเนาะ เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงหน้าเหลืองแอ้แม้อยู่ตาหลิโตน
<laughs> น่าเลี้ยงไอ้แม่เอ้า
เนาะหน้าเหลืองแอ้แม้อยู่แหม
ฉันว่ามันอยู่หลง ถ้าผัดมึงได้ผัวมึงเป็นน่ะ
เออ
จ้อยๆดำๆเด้ฉันว่าจั่งซี้
แม่นถูกของมนต์ดำเขาเดะ
มึงบ่คือแต่มึงอยู่ผู้เดียวเด้ซั่นดอกเออ
มัน ถูกมนต์ดำเขาเดะ
ถ้าผัดได้ผัวเป็นนั่นจ้อยๆดำๆซั่นดอก
อะพ้อกัน
เพิ่นว่าเพิ่นปาแล้ว
คลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ยังเบิดมือ
เอา
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ รถบัสก็มาถึงแล้วครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ